สวัสดีค่ะ ดิฉันแหม่มพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องดวงชะตาของท่านผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนท่านมีอาชีพเป็นนักแสดงนายแบบค่ะ แล้วก็ตอนนี้ท่านก็พลิกผันไปทำงานอย่างอื่นนะคะ เรามาดูว่าดาวดวงไหนที่ในดวงชะตาของท่านเด่นมากนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดาวพุธค่ะดาวพุธหมายถึงคำพูดนะคะ หรือการสื่อสารค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะมา ดวงชะตาของท่านผู้นี้ ดาวพุธท่านเด่นนะคะ คือคำว่าเด่นคือไม่ชนภพเสียเลยนะคะ แล้วก็เป็นฐานรองรับที่ดีค่ะ ค่ะ ในดวงชะตาของท่านผู้นี้นะคะ ก็ แถวแรกนะคะ แถวแรกดาวพุธจะอยู่ที่ตำแหน่งโภคาค่ะ หมายถึงคำพูดที่หนักแน่นค่ะ แล้วก็ ถัดไปก็จะอยู่ตำแหน่งสหัชชะ สหัชชะหมายถึงการทำงานเบื้องหน้านะคะ ได้พบปะกับผู้คนมากมายค่ะ อันนี้ดาวพุธก็เป็นดาวสื่อสาร ท่านจะเป็นนักพูดค่ะ แล้วก็ นักวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกัมมะนะคะ ท่านจะมีความซื่อ คือดาวพุธของท่านเนี่ยจะตั้งอยู่บน ฐานของพระเกศนะคะ ค่ะ พระเกศหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็ ศีลธรรมอันดีค่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดของท่านที่งานที่ท่านทำมันจะต้องเป็นการที่รักษาคำพูด มีสัจจะกับผู้คนที่ท่านสื่อสารด้วย ท่านจะเจอกับคนมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดเนี่ย ท่านจะต้องมีความจริงที่จะให้ สัญญิงสัญญาไว้กับคนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราอยากได้คนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างร้านนะคะ เราอยากได้พนักงานที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคำพูด หรือเราอยากได้คนที่ชอบหลอกลวง ก็ให้พิจารณาเองนะคะ ศีลข้อสี่ถ้าใครรักษาได้บริสุทธิ์นะคะ คำพูดของท่านจะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ วันหน้าคลิปต่อไปเรามาเจอกันอีกนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ ถ้า ถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ